ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักค่ะ ค่ะ คุณแม่รอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะ มีของเหลืออยู่นะคะ ค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ มีของเหลืออยู่ค่ะ ค่ะ ของยังไม่หมดค่ะ คุณแม่ลุยจนตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำนะคะ ลุยเลยค่ะ เรียกว่าลุยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะ เป็นผ้ามือสองนะคะหกร้อยบาทค่ะ เอาไปตัดกางเกงค่ะ ตัดกางเกงตัดกระโปรงค่ะ สวยงามมากค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปหกร้อยค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นต่อหัวค่ะ คนเฒ่าคนแก่คนโบราณจะใส่ผ้าต่อหัวนะคะ ค่ะโทนนี้จะออกโทนเป็นสีอันนี้นิดนึงนะคะ ค่ะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ลมโชยตั้งแต่เมื่อเช้านี่ค่ะ เป็นลมค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ถ่ายคลิปแบบ ค่ะ แบบธรรมชาติเลยค่ะ ตรงไหนแดดไม่เข้าคุณแม่จะตั้งกล้องเลยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ผืนนี้สภาพดีสภาพใหม่ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็หาผ้ายากนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้ค่ะหกร้อยค่ะ ค่ะนี้ก็อยู่ที่ราคาหกร้อยบาทนะคะ คลิปนี้นะคะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนเม็ดแปดสิบค่ะ อยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ คนตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ ขายให้คุณแม่ค่ะ ค่ะผ้าไม่มีตำหนินะคะ เป็นผ้าที่ ค่ะสวยค่ะ ไม่มีตำหนิมือสองค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับผ้ามือสองนะคะ ค่ะเอาไปนุ่งสดเลยก็ได้ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่หกร้อยบาทนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หยิบผ้าสี่ผืนมาให้แม่ด้วยได้ยินไหมมีผ้าสี่ผืนไหม
ห้าผืน นี่หาผืนเลยเอาบ่
เออเอามา ค่ะนี้ก็หกร้อยบาทนะคะคลิปนี้ค่ะเอาว่า
ว่างเลยบ่
ค่ะ เป็นราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าราคาผ้าเป็นผ้ามือสองค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะลมค่ะลมกับโชคค่ะ เป็นบางครั้งนะคะ ค่ะไม่มีตำหนิค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะผืนนี้ที่เม็ดแปดสิบค่ะผืนไม่ใหญ่ไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ ค่ะรอบสายบ่ายค่ำมาแล้วค่ะแปดร้อยไม่ขายขายหกร้อยบาทค่ะหกร้อยบาทนะคะคุณแม่โปรไปเลยนะคะค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะผืนนี้เป็น ค่ะเป็นเก่าเก็บนะคะยังไม่ได้ใช้งานค่ะผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะสวยค่ะไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะเป็นผ้าใหม่เลยค่ะยังไม่มี ค่ะยังไม่ได้ใช้งานค่ะเป็นผ้าใหม่เลยนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะแต่เป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะอยู่ในคลิปผ้ามือสองค่ะนี่ก็หกร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ค่ะแปดร้อยไม่ขายขายหกร้อยบาทเลยค่ะค่ำสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะค่ะคุณแม่โปรออกไปเลยนะคะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทค่ะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะผืนนี้ก็เป็นผ้าใหม่นะคะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะแต่อยู่ในตระกูลผ้ามือสองค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะรอบโปรโมชั่นค่ะรอบสายบ่ายค่ำมาแล้วค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ มันลมแล้วก็จับผ้าก็ปลิวค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะเป็นผ้ามือสองนะคะหกร้อยบาทค่ะ อ่านี่ก็หกร้อยบาทค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะราคาผ้ามือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองแก้วเก่าต้นตำรับมือสองนะคะ ค่ะเป็นลมค่ะลมแรงค่ะก็ถ่ายคลิปยากนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนินะคะเป็นผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนใหญ่นะคะเต็มสองเมตรนะคะผ้าผืนนี้นะคะ ค่ะผืนนี้ก็ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะเต็มสองเมตรนะคะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะคุณแม่โปรไปเลยนะคะ ค่ะแปดร้อยไม่ขายขายหกร้อยบาทค่ะ ค่ะรอบสายบ่ายค่ำมาแล้วค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ผ้าหกร้อยบาทสวยมากเลยค่ะ ค่ะแปดร้อยไม่ขายขายหกร้อยนะคะ คุณแม่โปรไปเลยนะคะ ค่ะลุยกันจนค่ำค่ะ ถ้าไม่หมดคุณแม่จะไม่ได้วางมือนะคะ ผ้ามือสองนี่ค่ะ ต้องขายจนหมดค่ะ ค่ะ เพราะว่าค่ำมาแล้วค่ะ ต้องขายให้หมด ถ้าไม่หมดไม่เห็นกำไรไม่เห็น จะไม่เห็นทุนเลยค่ะ พูดง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ ผ้าพวกนี้คุณแม่ใช้ทุนเยอะค่ะ ค่ะ ใช้เติมน้ำมันวิ่งหาของแต่ละวันเนี่ยค่ะ เติมใช้ทุนเยอะค่ะ ค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ ผืนนี้เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นลายโฮนนะคะ ค่ะ งานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ค่ะ ไม่มีบาดแผลไม่มีตำหนิค่ะ ผ้าหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ รอบโปรนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะ รอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ คุณแม่ตั้งกล้องนี่ค่ะ ให้แต่มันไม่แดดค่ะ ไม่แดดเข้าค่ะ ค่ะ คุณแม่จะตั้งได้ทุกจุดเลยค่ะ กล้องของคุณแม่ค่ะ ค่ะ ตั้งกล้องนะคะ ค่ะ ตรงไหนคุณแม่ไม่ได้โชว์ค่ะ ค่ะ แบบธรรมชาติเลยค่ะ ค่ะ ผืนนี้เอวสามสิบนะคะ ค่ะ เป็นตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ ไซส์สามสิบค่ะ ให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนก็ได้ค่ะ หรือคนตัวเล็กค่ะ คนเอวเล็กก็ใส่นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นตัดสำเร็จค่ะ เอวสามสิบนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ ผืนนี้เอวใหญ่มากค่ะ สามสี่สามห้านะคะ ค่ะ คนตัวใหญ่ค่ะ คุณแม่ซื้อกับเขาคนตัวใหญ่นะคะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ คนตัวอ้วนตัวใหญ่ค่ะ ค่ะ ราคานี้ก็พอหยิบพอจับพอซื้อกันนะคะ ตัดสำเร็จแล้วค่ะ เป็นผ้าไหมด้วยค่ะ ค่ะ แต่ค่าตัดก็ห้าหกร้อยแล้วค่ะ ค่าช่างค่ะ ค่ะ ตัวนี้ ค่ะ ผ้าไหมอีกค่ะ ผ้าไหมก็เป็นผืนนำมาตัดนะคะ ค่ะ ขายแค่หกร้อยบาทค่ะ พร้อมใส่ค่ะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานได้เลยค่ะ ผ้าไหมค่ะ ถึงจะเป็นแบบไหนก็เป็นผ้ามือสองก็สวยนะคะ ผ้าไหมนะคะ ค่ะ ดูแล้วก็สวยค่ะ ค่ะ เสริมสง่าราศีให้กับตัวท่านค่ะ มองดูแล้วก็สวยค่ะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานดีกว่าใส่ผ้าสรงนะคะ ลายไทยนะคะ ค่ะ เป็นผ้าไหมถึงเป็นผ้ามือสองก็สวยค่ะ นี่เอวสามสองสามสามนะคะ เอวใหญ่นะคะ สวยนะคะ ค่ะ เนื้อผ้าหนามากค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ คนหุ่นดีนะคะ ค่ะ สภาพดีสภาพใหม่ค่ะ ค่ะ เอวค่ะ ซิปข้างค่ะ เป็นซิปข้างป้ายมาแล้วก็ซิปข้างนะคะ ค่ะ สีค่ะ ออกโทนสี ออกเป็นสีทองก็ใช่ค่ะ ค่ะงามนะคะ ตัวจริงสวยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เนื้อผ้าหนาหนักเลยค่ะ มีน้ำหนักมากค่ะ ค่ะ มีน้ำหนักมากเลยนะคะ ตัวจริงค่ะ ค่ะ ผ้าสวยงามมากค่ะ สวยค่ะนี่ค่ะ สวยนะคะ ค่ะ ผ้ามีน้ำหนักมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็เจ้าของก็คนเดียวกันนะคะ ค่ะ นี่ก็เอวสามสองค่ะ ค่ะ เอวสามสองค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ มีแต่พื้นสวยๆค่ะ เพราะว่าคุณแม่ ค่ะ คุณแม่ก็เวลาจะคุณแม่จะซื้อก็คุณแม่ก็คัดเกรดหน่อยนะคะ ค่ะ ถ้าไม่ใหม่ ถ้าไม่สวยคุณแม่ก็ไม่ซื้อมานะคะ นี่ค่ะ เอวสามสองค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นสีออกโซนสีเขียวขี้ม้าอมไพรนิดหนึ่งนะคะ เอวสามสองนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ เอวสามสองค่ะ ค่ะ คนหุ่นดีนะคะ ความยาวแม่ คนหุ่นหุ่นดีความยาวจะอยู่ที่ สามห้าค่ะ สามห้าสามหกนะคะ เพราะว่า ค่ะ เจ้าของผ้าคนหุ่นดีค่ะ คนหุ่นดีกว่าแม่ลักค่ะ แม่ลักจะตัวเตี้ยค่ะ ค่ะ นี่ก็เอวสามสองสามสามนะคะ ค่ะ เอวสามสองสามสามสีนี้ก็สวยค่ะ ใหม่ด้วยค่ะ เนื้อผ้าหนาด้วยค่ะ เป็นไหม เป็นไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ สวยงามมากค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ค่ะ เอวสามสองสามสามค่ะ เอวใหญ่ค่ะ สามสามเท่ากับคุณแม่นี่แหละ สามสองสามสามค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ สวยค่ะ ผ้าผืนนี้ก็สวยงามมากนะคะ ค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ห้าร้อย เอ่อ หกร้อยบาทค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ ค่ะ ผืนนี้ก็สวยค่ะ มีแต่ผืนสวยๆนะคะ ค่ะ ตัวนี้เอวสามสามสามสี่ค่ะ ค่ะ มือสองค่ะ งามค่ะ งามเลือหลายเลิศหรูค่ะ ค่ะ ความยาวอยู่ที่สามสามห้าค่ะ สามห้าสามหกนะคะ ค่ะ คนหุ่นดีค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ซิปข้างค่ะ ป้ายมาแล้วก็ซิปข้างนะคะ ค่ะ เอวใหญ่ค่ะ พวกเอวใหญ่นะคะ ใส่เสื้อไซส์สี่สิบหกค่ะ ค่ะ เจ้าของค่ะ เจ้าของที่ขายผ้าให้คุณแม่นี่นะคะ ค่ะ คุณแม่ก็จะหาแต่ผืนสวยๆงามๆค่ะ คนไหนที่มาขายคุณแม่ก็ต้องเลือกหน่อยนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ราคานี้ค่ะ แย่งกันเลยค่ะ คนไหนช้าไม่ทันนะคะ ค่ะช้าไม่ทันค่ะ ให้กดติดตามกดแชร์ค่ะค่ะ กดติดตามกดแชร์นะคะ ค่ะช่วยคุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะเวลาคุณแม่ถ่ายคลิปค่ะ มันจะส่งสัญญาณไปทาง ทางทางไอทางลูกค้าค่ะ จะได้ จะได้เห็นเร็วค่ะ จะได้รู้ว่าเตือนว่าคุณแม่ถ่ายคลิปค่ะผ้ามือสองค่ะ แล้วจะได้รีบดูจะได้ทันเพื่อนค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดค่ะ ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ